ที่เธอต้องไป เธอคงมีเหตุผลดีๆที่ทำให้เธอยอมทิ้ง
สวัสดีครับ พบกับช่อง GuitarMe นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ SOLO เพลงคิดยาวของ Television Off นะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ SOLO เพลงนี้เลยนะครับ อยู่คีย์ของ G major นะครับ เริ่มต้น SOLO เขาจะเล่น lick ประมาณนี้นะครับ ก่อนเข้า SOLO main หลักเนาะ ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งนะครับคือ โน้ตตัว G ตรงนี้นะครับ สาย2 fret ที่8นะครับ กับ สาย3นะครับ fret ที่9นะครับ เราจะดีดสาย3นะครับ2ครั้ง แล้วก็ดีดสาย2ขึ้นมาสาย3แล้วก็เลื่อนนะครับมา fret ที่8เหมือนกัน จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดีดสาย2 fret 8สาย3แล้วก็เลื่อนมา fret 7 2ที สาย2เหมือนเดิมตำแหน่งเดิมนะครับสาย2เลื่อนมา fret ที่6นะครับ รวมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะมี เข้ามารับเข้าท่อน SOLO main หลักนะครับ พอเข้า main หลักนะครับเขาจะเบนสายอย่างนี้นะครับ fret ที่7เนาะ ก็5จากนั้นจะเล่นสายที่3นะครับ4 5 7นะครับ นะ4 5แล้วก็สไลด์มา7ขึ้นมาสาย4นะครับ fret ที่7แล้วก็สไลด์ไป9กลับมา5นะครับ บางคนก็อาจจะเล่น hammer on ก็ได้นะจะได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอบตัดมาจะเล่นคล้ายๆกันนะครับ ต่อมาเขาจะเล่นเหมือนเดิมลงไปข้างล่าง ขึ้นมาเฟสที่7ที่เดิม จากนั้นเราจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเฟสที่5นะครับขอโทษสายที่5เฟส7แล้วก็เลื่อนมาเฟสที่5อันนี้คือสาย5นะครับ ต่อมาก็จะเล่น ลักษณะเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมขึ้นมาเฟสที่7เหมือนเดิม แต่รอบนี้เขา จะเล่น <coughs> ต่อเนื่องนะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ สไลด์มา9ดีดอีกหนึ่งครั้ง 10ลงไป7 2ที สาย3นะครับลงไปสาย2แล้วก็สไลด์มา8ช้าๆนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเล่นเฟสที่9สาย3ดีด2ทีนะครับ ลงไปสาย2เฟส8จากนั้นจะเป็นการเล่นสไลด์นะครับ10กับ11สาย2แล้วก็กลับมานะครับ มา8นะครับ จากนั้น ก็จะเล่น8กับ10นะครับดีด8 1ทีแล้วก็10 2ครั้งนะครับ จะเล่นลักษณะนี้นะ ต่อมานะครับ เราก็ขึ้นมาสาย3เฟส7 2ทีนะครับ เฟส8สาย2นะครับแล้วก็ลงมาสาย1เฟส7นะครับเล่น Hammer on Pull off นะครับ7กับ8สาย1แล้วก็ดีดสาย2เฟส10นะครับ แล้วก็มาดีด เฟส12นะครับเลื่อนจาก10มา12ดีด3ครั้ง อย่างนี้นะครับช้าๆนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาเล่นสายที่3เฟส9นะครับ ลักษณะการดีด เบิ้ล2ทีเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลงไปสาย1เฟส10เฟส7ขึ้นมาสาย2เฟส8จะลักษณะนี้ครับ ต่อจากนี้อันนี้จะเริ่มเร็วขึ้นนะครับเป็นท่อนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูก่อน จะจบประมาณนี้ อธิบายนะครับ เราจะเล่น Hammer On นะครับ เฟส7กับเฟส9นะครับสาย3จากนั้นก็เล่นสาย1นะครับ เฟส10กับเฟส7นะครับ เป็นการดีดข้ามสายนะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกเนาะ จากนั้นก็ดีด Hammer On เหมือนเดิมตำแหน่งเดิมนะครับแต่เราจะสไลด์มาเฟสที่14นะครับ กับ12ตรงนี้นะ ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเล่นเฟสที่12กับ14สายที่4นะครับ10 14แล้วก็ลงมาสาย3 14ลงมา12 14แล้วก็ยกสายอีกหนึ่งครั้ง ก็จบนะครับเดี๋ยวเล่นช้าๆนะครับตอนสุดท้ายเนาะ ประมาณนี้นะครับลองฝึกเล่นกันดูนะครับค่อยๆฝึกเล่นนะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ